สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมเหรียญในหลวงร.9 ทั้งเนื้อว่านแล้วก็เนื้อทองแดง เรามาดูเนื้อว่านกันก่อนนะครับ ผมจะให้เวลา 3 วินาทีกดหยุดดูแต่ละภาพนะครับ แล้วก็อ่านเองดูภาพเองนะครับ แคปไปขยายภาพก็ได้นะครับ เริ่มกันเลย พระราชทานตามภาพ ดูครับ เป็นเหรียญที่แบบว่าแป๊บเดียวครับเห็นไหม เนี่ย ปิดการขายครับ เพราะผลิตแค่จังหวัดละ 1,200 เหรียญเท่านั้นนะครับ ในภาคใต้นะครับ แจกประมาณ 3,000 เหรียญเท่านั้นมาดูกัน กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินให้เวลา 3 วิ 1 วิ 2 วิ 3 วิ เลื่อน อ่านเลยครับ แคปหน้าจอได้เลยนะ กดหยุดอ่านเอง 1 วิ 2 วิ 3 วิ เลื่อน แคปหน้าจอได้เลยครับ และเอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลัง แบบนี้ 1 วิ 2 วิ 3 วิ แคปนะจากนั้นเอาไปขยายดูเองแบบนี้นะครับ อันนี้ทำให้ดู 1 วิ 2 วิ 3 วิ เป็นไง 1 วิ 2 วิ 3 วิ ขยายให้ดูนะครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ แคปหน้าจอ อยากดูนานกดหยุดดูเอง อ่ะ ขยายให้ดูเอาใจคนดู YouTube ช่องผมนะครับ จะมีเขียนคำว่าสัญญาณนะครับ ใต้คลิปวิดีโอเนี้ยจะมีช่อง YouTube อยู่ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ช่อง YouTube มันจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลก 400 กว่าคลิปได้เลยนะครับ เราดูเนื้อว่านเสร็จแล้ว เราลองมาดูเนื้อทองแดง เนื้อว่านจะมีน้อยมาดูเนื้อทองแดงกัน ปิดไหม ดูให้ดี ปิดการขายเหมือนกันเนื้อทองแดง เป็นเหรียญที่ขายดีมากๆนะครับ กดหยุดดูภาพเองนะครับ ให้เวลา 3 วิ แคปหน้าจอ 1 2 3 เลื่อน 1 วิ 2 วิ 3 วิ กดหยุดอ่านเอง เอาไปขยายเองให้เวลา 3 วิ 1 2 3 แคป กดหยุดดูเอง มาเสร็จแล้วก็เอาใจคนดู YouTube ช่องผม 1 วิ <coughs> โอเคนะครับ จบไปแล้วนะครับ